สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับผม อ่าวันนี้เราจะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับอ่าวันนี้ขึ้นเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับอ่ามีอยู่ด้วยกันประมาณสิบอ่าการนะครับเรามาดู เนื้อหาวันนี้มีแค่สามข้อก่อนนะครับอ่าวันนี้เราไปดูว่ามีอะไรบ้างครับดูกันเลยครับ
ห้า เรื่องที่เราจะเรียนนะครับก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หกเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติก็คือให้นักเรียนเนี่ย ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรงทำได้โดยการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติดังนี้ หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด สอง แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละสองครั้ง สาม ล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย สี่ รับประทานอาหารสุกสะอาดไม่มีสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดนะครับ ห้า ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภท หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น เจ็ด ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ สิบ มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมอ่าสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับก็ประกอบไปด้วยกันสิบข้อนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ เป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง อาบน้ำให้ร่างกายสะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง สอง สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง สาม ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นและรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ สี่ สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นและเหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับ นอกจากเสื้อผ้าแล้ว ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว เสื้อชั้นใน กางเกงใน ถุงเท้า และรองเท้า ก็ต้องซักให้สะอาด ตากแดดให้แห้งสนิท และพับหรือจัดเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เสื้อผ้าต้องซักให้สะอาดและตากแดดให้สนิทอ่าไม่งั้นมันจะอับชื้นและเกิดเชื้อโรคหรือเชื้อราได้นะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สองนะครับ แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละสองครั้ง การดูแลรักษาฟันให้สะอาดและแข็งแรงควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี อย่างน้อยวันละสองครั้งในตอนเช้าและก่อนเข้านอนนะครับ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เช่น ปลาตัวเล็ก เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว เพื่อบำรุงฟันให้แข็งแรง สาม พบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันอย่างน้อยปีละครั้ง อาหารที่ช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรงนะครับ ก็พวกปลานมเสริมสร้างแคลเซียมให้เรานะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สามนะครับ ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังขับถ่าย มือเป็นอวัยวะที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ถ้ามือสกปรกหรือมีเชื้อโรค และเราใช้มือนั้นหยิบจับอาหารรับประทาน อาจทำให้เจ็บป่วยได้ ดังนั้น การล้างมือให้สะอาดจะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนมากับมือได้นะครับ เชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนตามมือ ดูนะครับ ก่อนแล้วหลัง เราควรที่จะล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ การล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย หรือทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยปกป้องเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้นะครับ การล้างมืออย่างถูกวิธีทำได้โดย ราดน้ำให้มือเปียกทั้งสองข้าง ฟอกสบู่ให้ทั่ว แล้วถูมือตามเจ็ดขั้นตอนประมาณ ยี่สิบ วินาทีดังภาพ แล้วล้างมือด้วยน้ำสะอาด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ห้า ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ฝ่ามือถูกัน สอง ฝ่ามือถูหลังมือ และถูซอกนิ้วมือนะครับ สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว สี่ หลังนิ้วถูฝ่ามือ ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือ โดยรอบด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือนะครับ และข้อสุดท้าย ฝ่ามือและนิ้วถูรอบข้อมือของเรานะครับนะฮะอันนี้ก็คือเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือนะครับ การล้างมือเนี่ย ช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆและโรคต่างๆสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาสู่ร่างกายนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนได้ดูเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับผมนักเรียนได้เรียนรู้เรียนบ้างครับหนึ่งคือการดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดใช่ไหมครับสองการแปรงฟันนะครับอย่างน้อยวันละสองครั้งใช่ไหมครับเช้าเย็นครับ ต่อไปข้อที่สามคือการล้างมือให้สะอาดก่อนหลังรับประทานอาหารหรือหลังการขับถ่ายดีนะครับ ภาพนี้การบ้านดีนะครับ เราจะมาขึ้นในข้อต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ มีเนื้อหา เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ